สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ อี พี นี้ผมอยู่เทิงทางหลวงหมายเลขสองสี่อำเภอหนองกี่เออเอออำเภอหนองตีหนองกี่ทางหลวงหมายเลขสองสี่ผมกกำลังจะ ไปธุระภารกิจอยู่โชคชัยเนาะก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปบรรยากาศเทิงท้องถนนมาฝากท่านผู้ชมพันนะไปเบิ่งน้ำกันมันเป็นจังใดแน่ช่วงถนน ขาเข้ากรุงเทพก็คือเริ่มจากอำเภอหนองกี บรรยากาศเมื่อนี้อากาศร้อนนะอากาศร้อนมากๆเลยทุกคนถ่ายคลิปกะประมาณเที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมงละ อำเภอหนองกีเลี้ยวซ้ายนะข้างหน้าเป็นสี่แยกเลี้ยวซ้ายกลับไปอำเภอเสิงสาง เลี้ยวขวากะไปอำเภอลำปลายมาศ หรือจะไปหนองหงส์ก็ได้ อำเภอหนองหงส์ เขียวแล้วไฟเขียวแล้วเขียวแปดสิบวิ เขียวแปดสิบวิ เออทางหลวงหมายเลขสองสี่เลี้ยวขวาสองหนึ่งหกหกบ่ได้เบยหัวเลยว่าเป็นตาฮ้อนแท้อยู่ท้ายรถอ้าวสู้ๆน่าจะไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพพุ่นละ เดินทางปลอดภัยถึงหม่องเหตุงานอย่างปลอดภัยเด้อสู้เขาเด้อเออหอบเงินกลับบ้านเขาหลายๆได้ <laughs> กมที่เก้าสิบห้า เบรกเบรกข้างหน้ามีอย่างไรก็ได้เบรก นี่รถตู้โคราชบุรีรัมย์นี่รถตู้ประจำทางตัวนี้ โคราชบุรีรัมย์โคราชคือนคร ราชสีมา ถึงหนองบุญมากแล้วง่วงจอดพักว่าสั่นจอดพักไสล่ะ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศในอำเภอ หนองบุญมากของจังหวัดนครราชสีมา มีกล้องพร้อมอ๋อกล้องนี่เขาจับดากตัวนี้นี่นี่นี่ไหมกล้องนี่เขาหันหันหันหน้าไปทั้งพุ่นเขาจับดากแท้เลยหมายถึงจับตูด <laughs> จับทะเบียนข้างหลังเลย คือตอนนี้ที่ถ่ายคลิปนะผมทดสอบกล้องไปในโตนะทุกคนก็คือกล้องของ Oppo นะ Oppo มาเบิ่งว่าวิดีโอที่ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนี่ยมัน มันชัดมันกระตุกมันนิ่งบ่ <laughs> ลองคอมเมนต์มาได้ท่านผู้ชม เออ Oppo ก็เพิ่นส่งโทรศัพท์มาให้ทดลองใส่เบิ่ง นะเบิ่งอยากเห็นหน้าตาโทรศัพท์นี่หน้าตาโทรศัพท์เป็นจังซี่เห็นปะ หน้าตาโทรศัพท์เป็นจังซี่ล่ะ ติดไฟแดงอีกแล้วจริงๆออกสายมันพันได้ตลอดแม่นบ่หรือว่าจังได เสียงชัดภาพชัดดีบ่วิดีโอชัดดีบ่ทุกคน ไปเลี้ยวขวานี่เลี้ยวเลี้ยวขวาไปไหน ไปไสนี่เลี้ยวขวา เออบ่ฮู้คือกันผ่านบ่อยอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไปไสได้แน่ เขามาถึงเขตโชคชัยเริ่มเขตก่อสร้างโอ้ตกหลุมบุยบุยเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน น้ำมันเหมิด น้ำมันเหมิดแล้วอ๋อเดี๋ยวไปเติมน้ำมันนี่เห็น จี พี เอส กำลังไปธุระก็คือจะไปปักธงชัยนั่นแหละ เติมน้ำมันก่อนเห็นแวบๆ พี ที อยู่ข้างหน้า นี่นี่ปั๊ม พี ที เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เรียบร้อย เติมน้ำมัน ได้น้ำขวดหนึ่งเด้เติมน้ำมันปั๊มพีที <laughs> แวบออกมา มาเบิ่งบรรยากาศอัน งาน เห็ดสะพานข้ามแยกนั่นแหละตรงนี้น่าจะเป็นสะพานข้ามแยกแมคโครกำลังขุดเลยนะ เติมเติมเก้าร้อยเพื่อที่จะเอาน้ำน้ำขวดหนึ่งบ่เต็ม เติมเก้าห้าเก้าห้า เอ้แมคโครขยายพร้อมด้วยนี่นอกจากที่จะ เฮ็ดสะพานข้ามแยกแล้วเฮ็ดขยายพร้อม ขยายออกอีก เห็นตะดากดำแต่รถคันนี้ เดี๋ยวจะตรงไปครับข้างหน้าเป็นสี่แยกอ่า สี่แยกโชคชัยเลี้ยวซ้ายไปโชคชัยไปเสริงสางคอนบุรีประคำโนนดินแดงเลี้ยวขวาเข้าเมืองโคราชเข้าเมืองโคราชไปนครราชสีมาแต่ผมจะพาทุกคนตรงไปเบิ่งบรรยากาศงานก่อสร้างถนนเฮ็ดสะพานข้ามแยกหน้าโรงพยาบาลโชคชัยว่ามันเป็นจังไดแน่ ปึ๊บของเราตรงไป เฮ้ยบรรยากาศอากาศร้อนนะข้างนอกอากาศร้อนร้อนเห็นเห็นเห็นสีสันของอ่าในมุมกล้องมันลักษณะนี้แต่ความเป็นจริงอากาศร้อนนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปเบิ่งว่างานเฮ็ดสะพานหรือเฮ็ดถนนเนี่ยช่วง หน้าโรงพยาบาลโชคชัยเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วอ่า นะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านถ้าอยากเห็นผมถ่ายคลิปในลักษณะนี้อ่าจับกล้องขึ้นมาถ่ายแบบเรียวๆนี่แหละคลิปลักษณะนี้อยากให้ผมไปถ่ายอยู่ใส่คอมเมนต์มาได้นะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะผมเชื่อว่าหลายท่านว่าท่านได้ติดตามแต่พี่น้องที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงติดตามอยู่ด้วยกันจนเป็น เอฟ ซี แฟนเพจตัวยงอ่า แล้วก็อีก อีกแบบหนึ่งที่เวลาเพจถนนไทยแลนด์ถ่ายคลิปก็แบบภาพมุมสูงวิดีโอมุมสูงเนาะ นะอีกแบบหนึ่งก็มีความสวยงามของผิวถนน <laughs> แต่ผิวถนนจริงๆอาจจะขรุขระมื้อนี้บ่ได้ถือโดรนมาทุกคนมื้อนี้บ่ได้ถือโดรนมาก็บ่น่าจะได้มีภาพมุมสูงแต่จะมี บรรยากาศถึงท้องถนนเอ่อให้เบิ่งเรื่อยๆผมไปธุระเขาปัก ไอ้บ่แม่นเขาปักอำเภอปักธงชัย เอ่ออำเภอปักธงชัยเสร็จภารกิจอยู่ในปักธงชัยเสร็จแล้วก็น่าจะ กลับแต่ยังบ่รู้ว่ากลับเส้นใดแต่ บ่คิดว่าจะได้กลับมาทางเก่านี่ดอกจะหาหม่องกลับอีกเส้นหนึ่งเพื่อที่จะถ่ายคลิปให้เบิ่งบรรยากาศถึงท้องถนนให้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมนั่นแหละ มื้อนี้มีภารกิจเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ถ่ายภาพนะจากกล้องมือถือเครื่องนี้แหละพอดีอ่า Oppo เพิ่นเอาโทรศัพท์มาให้ทดลองถ่ายภาพราคาโหดมากเลยกล้องโทรศัพท์เครื่องนี้นะราคาโหดมากเลยเดี๋ยวไปไปไปเบิ่งใน Facebook ส่วนตัวก็แล้วกันผมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนเพจหลายคน อ่าติดตามทางเพจ Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจถนนไทยแลนด์นะ ถ้าอยากเห็น ว่าภาพที่ถ่ายจากกล้องมือถือเครื่องนี้แหละเครื่องนี้แหละเครื่องนี้แหละเออที่ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยว่าภาพมันจะออกมาขนาดไหนอีกบ่จักบาทถึงแสนนะ <laughs> ราคาโทรศัพท์เครื่องนี้นะ <laughs> เออโหดอีหลีเออนี่ถนน เฮ็ดแท่ง barrier เดี๋ยวจักน้อยข้างหน้าถึงข้างหน้าแล้วข้างหน้าจะเป็นอ่า น่าจะเป็นเฮ็ดสะพานกลับรถนี่ดิป้ายโครงการว่าจะจอดอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟัง กะคงบ่ทันเพราะมีรถตามดากมามันอันตรายก็เลยบ่บ่จอด เออ ก่อนหน้านี้ Oppo เพิ่นส่งอีกเครื่องนึงมาให้ให้ถ่ายเบิ่งนะ เนี่ยเครื่องนี้น่ะว่าสวยงามแล้วเด้นี่ว่าสวยงามแล้วนะ โค แอป Oppo เห็นไทยเดี๋ยวให้เบิ่งว่ามันสวยงามแบบใดเดี๋ยวผมจะเอาภาพไปเบิ่งเออถ่ายเบิ่งถนนไปพร้อม ว่าจะว่าภาพที่ถ่ายจาก เอ่อมือถือ Oppo เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเอายกตัวอย่างสักหนึ่งภาพนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยภาพจาก Oppo เนี่ยเนี่ย โอ้คมกริบเลย เนี่ย Oppo ตัวนี้แหละ Oppo Reno สิบห้า Pro <laughs> ขายสินค้าไปในโตนะทุกคนนะฝากนะฝาก ไปเบิ้งถนนน้ำกันก่อน นี่ข้างหน้าของเขาก็คือโรงพยาบาล โชคชัย เห็นไหมกำลังเฮ็ดสะพานอ่าข้ามไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขามาเปิดอยู่นอกๆเมืองโชคชัยได้นี่ทุกคน เออ ก็บ่น่าจะแล้วง่ายดอกสงกรานต์ที่จะฮอดนี่ก็บ่น่าจะได้ใช้งานดอกเออ อ่ะกับประมาณนี้ส่วนผู้ใดอยากเห็นอ่าการถ่ายคลิปรีวิวโทรศัพท์นี่ ผมก็ เฮ็ดไว้ใน Facebook ส่วนตัวอยู่นี่ เบิ่ง เนี่ยนางแบบก็เป็นสาวอเมซอน แต่ว่ามื้อนี้มีไทยแสงแรงพระอาทิตย์ตก เนี่ยถ้าอยากเห็น Facebook ส่วนตัว ของแอดมินเอง เนี่ยกล้องราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาทโทรศัพท์นะเจ็ดหมื่นกว่าบาท เนี่ยการทำคอนเทนต์ลง Facebook ส่วนตัว ก็จะประมาณนี้ทุกคนอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวทุกคนผมเฮ็ดภารกิจของผมให้แล้วก่อนเดี๋ยวก็จะได้ถ่ายบรรยากาศเชิงทองถนนให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะ มื้อนี้ภารกิจที่ปักธงชัย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ